อ่ะทำอะไรครับเนี่ย
หนูจะหุ้มคาร์บอนให้ดู
ทำอะไรนะ
หุ้ม
หุ้มคาร์บอน
ใช่ ถ่าย
มันต้องทำยังไงบ้างหุ้มคาร์บอนอย่างแรกเลย
ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีชิ้นงานและมีผ้า แล้วก็
อ่ะคืออันนี้เราเอาชิ้นงาน
อันนี้
มาหุ้มถูกไหม
ใช่อันนี้
ถ้า pure ก็คือขึ้นชิ้นงานใหม่ ใช่ไหม
ใช่
ถ้า pure คาร์บอนคือการขึ้นชิ้นงานใหม่เป็นชิ้นๆแต่อันนี้คืองานหุ้ม
ใช่ไม่ ได้เอาผ้ามาหุ้มกับชิ้นงาน
อันนี้คืองานหุ้มก็คือเอาผ้ามาหุ้ม กับชิ้นงาน
อืม
นี้ อย่างแรกเลยก็คือ
นะ อย่างแรก
ต้องขัดงานก่อน
ขัดแล้วก็ล้างให้สะอาด
ให้มันสะอาดให้มันไม่มีคราบมันถูกไหม
แล้วก็ มีชิ้นงานมีผ้าคาร์บอน
สเปรย์กาว
มีสเปรย์กาวแล้วก็มีกาวร้อนแล้วก็มีกรรไกร
เรียนไกลแค่นี้ทำได้แล้ว
มีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ย
เดี๋ยวลองหุ้มให้ดู
หนูต้องทำการ หนูต้องเอาตรงไหนสเปกอะ
แค่นั้นพอ เยอะ
มันไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ไหนอะ
เยอะไม่ได้ ทำไมมันถึงฉีดสเปรย์กาวเยอะไม่ได้
มันจะพองขึ้นมา
มันจะเด้ง
พอง
เวลาราดเรซินนะ
อืม ขึ้นมา ต้องดูด้วยว่า โอเค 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 โอ้ยร้อน อ่ะ ร้อนร้อน มันมีตรงรูๆด้วย หนูต้องเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าหนูเชื่อว่าฝั่งนี้แม่งทำยาก สเปรย์กาวน้อยมากเลยนะ น้อยมาก หนูบอกว่าสเปรย์กาวน้อยมากๆเลยนะ
ฮะ
หนูบอกว่าสเปรย์กาวน้อยมาก
ฉีดที่ผ้าด้วยดิ
ผ้าไหน
ฉีดสองฝั่งอะทั้งผ้าทั้งงาน
เอาหรอกแล้วก็ฉีดฝั่งเดียว เอ้าอยู่ไหนอะ
เป็นไงบ้าง
เสร็จแล้ว
เสร็จละ
หุ้มเสร็จแล้ว
อ่ะ
รอไป รอราดเรซิน
แล้วนี่ทำไมต้องมายืนถ่ายกลางแดดอ่ะเท่อะ
ไม่ได้เท่ก็ทำงานอยู่ตรงนี้ เฉย
อ่ะก็อธิบายหน่อย ไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
ๆกาวร้อนหยอดเพื่อที่
กาว ร้อน ล็อก
จะให้มันติดกับตัวชิ้นงาน ไม่ให้ผ้ามันเด้งออก
และไอ้ขาวๆเงี้ยเวลาเราทาเรซินไปอ่ะ มันจะเป็นรอยขาวๆไหม
ไม่เป็นครับหาย
ไม่เป็น อ๋อมันจะหายใช่ไหม
ใช่มัน
อ๋อ
ก็จะเป็นสีดำปกติ
อ่าอ๋อคือทาเรซินไปพวกไอ้ขาวๆมันก็จะหายเลย
มันแค่ขาด ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราทาเดี๋ยวก็ลองดูตอนทาก็ได้นะแล้วดู
ใช่ครับอันนี้คือหุ้มเสร็จแล้วนะหุ้มเมื่อตะกี้เนี่ยอ่ะเนี่ย
อ่าดูด้านหลังหน่อยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือตัวชิ้นงานอันนี้คือที่เอาผ้ามาหุ้ม
คือมันต้องล็อกด้านหลังด้วยถูกปะ
ล็อกสิ
ใช่ไหมล็อกด้านหลังด้วย
ไม่งั้นมันก็จะเด้งออก
ไม่งั้นมันจะเด้งออกอย่างที่หลายๆคนเขาหุ้มอ่ะแล้วเขาบอกว่าพี่มันร่อนมันเด้งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เพราะมันไม่ได้ล็อกอ่ะมันก็จะเด้ง
อืม ใช่ พอเราฉีดสเปรย์กาว เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เก็บขอบ
เก็บขอบ
เก็บขอบก็คือพับ เนี่ยพับผ้าให้มาอยู่ข้างหลังจนหมด
อ่า อืม
เสร็จแล้วเราก็มาหยอดกาว
อืม
รอบ
อ่า
ๆส่วนเกินผ้าเราก็ตัดออกได้
อ๋อ
อืม
อ่า
โอเคมาเอาอันที่สอง
อืม อ่ะ เนี่ยฉีดสเปรย์กาว ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะแต่
เอาแค่โอ้โห เยอะไป
เยอะที่ไหนไม่เห็นมีอะไร
เดี๋ยวราดเรซินให้ดูอีกที